สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น Mi สิบเอ็ด Lite นะคะ แกะซ่อมอุปกรณ์ข้างใน เดี๋ยวเช็คเครื่องนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปเช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ อันนี้ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสี่ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีดนะคะ แล้วก็บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ตัวเครื่องสั่น ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ หาได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ โอเค ลำโพงบนใช้งานได้เซ็นเซอร์ตอนแนบหูทำงานลำโพงล่างนะคะ
แอดไลน์ส่วนตัว โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกันตน ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคม เพื่อความสะดวก
เรียบร้อยค่ะ